เปลืองพื้นที่เหมือนพ่อเลย <laughs> พี่ทองมาไหมมาค่ะ พี่ทองก็มา ใช่ค่ะ ฟ้าฝนเป็นใจมากเลย ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ หมดเลย รถติดค่ะตอนนี้
มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถหลังใหม่อยู่ที่วัดบ้านท่าลาดของเฮาเวลานะครับก็ยังบ่ท่านได้แล้วทั่วโดยดีนะครับ ก็จะได้จัดงานประเพณีขึ้นนะครับ เพื่อรักษาขนบประเพณีของบ้านของเมืองก็คือบุญมหาชาติหรือว่าบุญผะเหวดนี่ละนะครับ มื้อแลงนี่ก็มีมหรสพสมโภชให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับก็คือวงดนตรีหมอลำเพิ่นว่าจังซั่นนะครับ ที่จะมาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเมื่อคืนก็มีหมอลำวงย้อนยุคนะครับให้พี่น้องได้สนุกสนานกันม่วนซื่นโอ้ดีอยู่ตัวละลำวงย้อนยุคเนาะบ่เคยเห็นจ้าเทื่อตั้งแต่กี้แตะกอนก็ได้ยินตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า
ขอบคุณทั้งทีมงานนะคะนี่แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะที่มาทำโรงทาน ทั้งน้องช้างทั้งคนนะคะนี่ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เอาไปเต้นลำวงน้ำกันเด้อวนาว่าบัดนี้ก็มาเห็นแล้วพี่น้อง
ขอนั้นประเสริฐก็ขอให้จงผลสมผลกับ แม่แม่ FC แล้วก็
ก็ดีอยู่ได้ล่ะผู้เพิ่นอยากสนุกสนานสนุกว่าเพิ่น
ท่านผู้มาพบเห็นทุกๆท่านเลยนะคะนี่ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะนี่
เคยเต้นเคยล่ำ นะครับก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องนะครับ นำชูชกนะครับเด้อ
ออกมาได้
เข้ารวมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพนะครับสร้างอุโบสถก็คือ
อ้วนออกมาบ่ได้ดอกค่ะน้องเมย์ เบิ้งเนี่ยค่ะคนหลายแห้ง
เต่าพอชูชกนะครับ กับกันหาชาลีนั่นล่ะกันหาชาลีกับจีดื้อจีดื้อพี่น้อง
คะแนนที่ได้มาก็ร่วมบุญหมดทุกคะแนนนะคะนี่
เต่าพอ ชูชกในฟาดหลายเทื่อแล้วเหลียวเบิ่งอ่ะ <laughs> ยังเป็นหาได้คือกันก็ยังว่า
เราก็จะเริ่มทำลงทานไหลทางแบบนี้อาจจะเหนื่อยไกลไปนิดนึงนะคะนี่
นะครับนางอมิสตายางน้ำกลกับผู้งามงาม
เพื่อที่จะได้คะแนนนะคะเพราะว่างบประมาณเราไม่พอนะคะนี่
อ้วนอุลุยอุยยางน้ำต่อพอชูชกนั่นแหละนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่พี่น้องเฮ็ดที่พี่น้องสร้างนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนำปัจจัยของพี่ของน้องแรงศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ในระยะ 1 กิโลนะคะนี่1 กิโล
กับคนเข่าคนแก่ป่าลุงสูงต่ำทุกกรรมทุกฝ่ายยิ่งก็ได้ไส้ก็ดีนะครับที่มีจิตเป็นสัตว์ไทยมีใจเป็นสัตว์ตา สร้างร่วมสร้างอุโบสถนำกันในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณส่วนบุญส่วนกุศลจงกลับคืนไปหาพี่หาน้องนะครับความเจ็บก็อย่าให้ได้มีเด้อพี่น้องเด้อความไข่ก็อย่าให้มีนอนหลับฝันดีงวดที่มานี่ถือลอตเตอรี่จักเก้าคน10คนเด้ออำเภอชุมพลบุรีของเฮานะครับหรือว่าพี่น้องบ้านต่างๆก็ดีนะครับไปถูกหวยรวยลอตเตอรี่ต่อไปซะแล้วครับผม
เดี๋ยวจะพาแม่ๆดูช่วงท้ายก่อนนะคะนี่ พระคุณลองน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปกับเพื่อนเลย ถึง
หาหมู่บ่พอ
โอ้ยไปบ้านเฮาคุณคนหลายอยู่
ก็มันบ่เห็นหมู่หมู่อยู่บ้านเบงบ่ทันออกมาเลยนี่
นี่ล่ะไปก่อนเลยมองที่นี่ไปฮอดบ้าน
กูสิไปกะบาทก็บ่มีนี่
ไปเลยไปเขาให้อยู่แล้วล่ะไปบ่บ่แม่นหยัง
เสียบ่กล้าให้ใส่พ่อตู่
โอ้ยบ่ทันได้มา
เอ
บ่นี่ซุมื้อนี้อยู่พุ่นอยู่ตะกลางนี่นี่มื้อนี้ให้แม่ครัวเพิ่นอย่างเดียว
อ มึงห้ามลืมนะ
ไปอุ้ยบอกแล้วเสียไปฮอดบ้านเฮาแล้วพากันเมื่อยหมดเด้
บ่เมื่อยดอกหาหมู่ก่อนแม่นอย่างไปคนเดียวก็คือตี
ข้างพุ่นบ่มีคนไปบ่
บ่ทันเห็นผู้ใดมานี่แหม
นี่แหล้ว แล้วมาฮอดพี่พากันเมื่อยหมด
แต่ว่ากะบาเพิ่นก็มีแน่แล้วบาเพิ่นก็มีแน่แล้ว
บ่อยู่พุ่นแหมทางบ้านเฮาเพิ่นกำลังออกมาผู้เฒ่าผู้หยังจังซี้ บ่ทันเฮ็ดได้เบิ่งขบวนท้ายจักเทื่อค่ะนี่
มึงมีถุงยางบ่
บ่มี
น่ะจังซั่นตัวกูสิใส่เงินนี่
ดูช่วงท้ายๆก่อนค่ะนี่
ดอกไม้
อืมหืมหืมหืม โอ้รุ่นหลานสาวขึ้นสร้างแล้วตัวนี้ ยายเป่งถามหาอยู่พุ่นไป บ้านเฮาพุ่นว่าหมู่บ่เห็น บัดคนสิเมื่อยไปพุ่นบัดไปฮอดบ้านเฮาเมื่อยได้บัดนี้ ช่วงท้ายๆนะคะ ยังไม่เห็นนางรำเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดยังมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
มากมายหลากหลายปีนะครับ เกิดที่ตรงนี้ด้วย
เป็นช้างแฝดหรือเปล่าคะ
เป็นช้างแฝดครับ
ช้างแฝด
บริเวณตรงนี้แหละนะครับ แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาแล้วก็มีต้นสะเดา
ชิงช้าสวรรค์ไง
อ๋อค่ะ
แม่ของพลายทองคำทองแท่งก็เกิดที่ตรงนี้แหละนะครับอ้าวเชิญด้านในครับ
อ๋อบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตามติดด้วย โอ้ตัวนี้ตัวเด่นเลย วันนี้วาดภาพเตะฟุตบอลนะครับ
อ๋อร่วมแสดงเมื่อเช้าใช่ไหมคะในงานบวงสรวงเมื่อเช้า
ร่วมแสดงเมื่อเช้านะครับเข้ามาแล้วนะครับ ลำดับไปนะครับก็จะเป็นทีมงานของช้างนะครับ พระคุณเจ้าท่านก็เดินมาและก็ประกอบไปด้วยพานพุ่ม
เอารอบค่ะว่าแต่
ค่ะพานพุ่ม
สักการะ
ค่ะพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ
พานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ ตามด้วยพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
พระวชิรเกล้า
รัชกาลที่10ของเรานะคะ
เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ
ค่ะ โดยคุณครูธนกิจศรีสมบัตินะคะคุณครูจากโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับแล้วก็ขบวนต่อมานะครับ
พ่อทองพ่อทองนะคะนี่พ่อทองหนุ่มหล่อ
เป็นขบวนมัทรี
พ่อทองหนุ่มหล่อนะคะ
พระเวสสันดรมัทรี
ค่ะเป็น
ครับ
ปีนี้เป็นใครคะที่เป็นพระเวสสันดรแล้วก็พระแม่มัทรีของเรา
ครับผม ครับผม ครับโอ้ยคนเต็มเลย
อ๋อใช่ค่ะ
คนก็จะมีในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เปิดบริเวณตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการลงมาด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งลูกๆหลานๆถอยก่อนนิดหนึ่งนะครับ ครับช้างขอความกรุณาตีโค้งไปไกลๆหน่อยครับ ผู้ที่จัดขบวนช้างนะครับขอความกรุณาตีโค้งไปไกลๆหน่อยครับเพราะช้างเรามีหลายเชือกครับน้องต่ายครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะรถนะคะก็ขอความร่วมมืออย่าสัญจรเข้ามาในบริเวณพิธีตรงนี้นะคะรวมไปถึง
ครับผมนะครับ ครับผม
ลูกเด็กเล็กแดงนะคะที่เข้ามารอรับเหรียญโปรยทานก็ให้ออกไปบริเวณด้านนอกก่อนเพื่อให้พิธีเปิดตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะคะ
ครับสำหรับการโปรยทานเราจะทำพิธีเสร็จแล้วเราจึงจะโปรยทานนะครับเพราะว่าไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณทีมงานช้างทุกๆท่านนะครับมาเยอะมากมายนะครับตามด้วยพังกำไลนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามติดมาด้วยพังปูเป้ค่ะ
ครับผมนะครับพังบุญเพิ่มนะครับพังพี่ดาวนะครับโปรยทานเสร็จวันนี้นะครับเราก็จะได้ชมการแสดงนะครับช้างเต้นนะครับวันนี้เราจ้างโน้ตซาวท่านมาให้ช้างเต้นให้ชมอย่างเดียวเลย
พี่ดาวค่ะ ใช่
ทั้งช้างทั้งคน
คนเต้นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ชนได้ไหม
อ๋อได้ด้วยค่ะ
ครับเอสเป็น FC น้องน้ำบนนะครับอ่ะ ขอพื้นที่ด้านหน้าด้วยครับท่านรองผู้ว่าท่านมานั่งแล้ว
ขอความร่วมมือนะคะขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่กำลังถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธาน
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านวสันต์จินตนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านไปลั่นฆ้อง3 ครั้งนะครับในการที่เราเปิดบุญผะเหวดเทศมหาชาติในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งครับเอาพวกเราปรบมือดังๆเป็นกำลังแรงใจให้กับท่านรองผู้ว่านะครับ
ค่ะ
หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะครับปรบมือดังๆเป็นอย่างยิ่งครับ
อีกครั้งค่ะ
ในการที่เราเปิดโครงการบุญผะเหวดเทศมหาชาติในวันนี้ก็เรียบร้อยด้วยดี
ค่ะ
ครับลำดับต่อไปทางเจ้าภาพนะครับก็จะมีผ้าขาวม้าเนาะผูกให้นะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับเรียนเชิญท่านนาย